นี่สำคัญคือมันเป็นบ้าน precast นะบ้าน precast นะผมมีอยู่ตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาไปต่อหลังบ้านนะแล้วก็คือว่าต่อหลังคาเป็นหลังคายื่นออกมาถึงสุดนี่เลยนะและไม่ได้ตั้งเสานะต่อหลังคายื่นมาสุดอย่างนี้นะครับกลายเป็นว่าไอ้เคสนั้นน่ะ ให้นึกถึงว่าผนังมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วมันผนังมันอย่างนี้นะ ไอ้ช่วงนี้มันจะดัดเข้ามาตรงนี้เลยเพราะว่าหลังคามันแขวนอยู่อย่างนี้แล้วกลายเป็นว่าข้างหลังเนี่ยแตก
อืม
อันเนี้ย
ครับ
คือ บ้าน precast ก็คือ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเอาอะไรไปเกาะมัน นะพวกนี้มันจะผนังประมาณ10เซนถึง12เซนส่วนใหญ่จะ10เซนนะครับขอลบนี้ก่อน มาดูเรื่องของเรื่องอันนี้
ได้แล้วก็ ช่างโรจน์ครับ
ครับ
เพิ่มเติมนิดนึงครับตัวของโครงการที่มันไม่เชิง
ครับ
precast อะครับมันเป็นเหมือน tunnel wall คือคล้ายๆ หล่อ
panel wall ใช่หล่อในที่หล่อสำเร็จนั่นแห
ที่ใช่ครับ
ละ precast นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อครับ
คือ precast คือคำว่า precast คือมันหล่อสำเร็จ
คือเหมือนวิศวกรเขาจะบอกว่ามันก็จะลดพวกรอยต่อนิดนึงระหว่างแผ่น ในที่วิศวกร
ลดรอยต่อ
เหมือนเขาหล่อคล้ายๆทำ หล่อผนังที่ไซต์เลยอะครับ
อ๋อเหรอตั้งที่
ใช่ครับ
ไม่ได้ยกมาใส่ใช่ไหมห
ไม่ได้ยกมาใส่ไม่ได้ยกมาใส่
รือว่าหล่อ อ๋อ
แต่ก็เป็นแบบหล่อหล่ออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อก็ประมาณว่า
เขาก็จะปมคุยกับผมว่า
เหมือนกับ
เรื่องจอยเรื่องรอยต่อก็จะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนั้น
อ่า
แต่ว่าอาจจะไม่เรียบมากแต่อาจจะไม่เรียบมากอะไรอย่างเงี้ยผิว
อันนั้นถูกต้อง ครับ
ครับ
ก็คือตั้งแบบหล่อในที่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีระบบนี้ก็มีก็คือเอางั้นก็จะแข็งแรงขึ้นอีกระดับหนึ่ง แต่ว่า
แต่ก็ไม่ต่างกันมากใช่ไหมครับอือฮึ
ก็ไม่แนะนำ ไม่แนะนำเพราะมันความหนาเนี่ย
อ่าก็ ไม่ต่างกัน
มันพอๆกัน <laughs> ใช่
ใช่ครับ
ใช่ เอาดูหลังบ้านตัวนี้นะครับที่ว่าเนี่ย มีงานระบบตัวนี้นะ
อืม
นี่นะพอพี่เอา แปลนของงานระบบมาวางก็จะเห็นว่าตรงนี้มันคืออะไรบ้างนะครับมันมีนี่บ่อดักกลิ่นบ่อดักไขมันมีถังบำบัดด้วยนะ
ครับ
ตรงนี้ไปดูนะครับ เขาน่าจะมีกั้นโฟมไว้หรือว่าเว้นไว้นิดนึง
ครับ
นะถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเรา เทพื้นขึ้นมาหรือว่าทำที่เราจะต่อหลังบ้านเนี่ยนะครับก็ควรจะกั้นโฟมไว้มีกรณีหนึ่งนะครับ คือ เจ้าของบ้านน่ะก็ไม่ทราบนะครับไม่ทราบคือไม่ทราบแหละช่างมันก็ไม่รู้แหละครับ ก็
นะฮะ
เวลาช่างมาทำก็มันก็มีหลายเกรดเนาะนะครับเวลาเขามาให้บอกว่าเทลานก็เทลานเลยลืมกั้นโฟมครับพอลืมกั้นโฟมปุ๊บนานๆไปเนี่ย แผ่นเนี้ยมันวางอยู่กับ
ครับ
ดินถูกไหม พอวางอยู่กับดินเนี่ยมันดินมันทรุด
ใช่
พอดินมันทรุดไอ้ตรงนี้มันติดกันอยู่เนี่ยนะครับ มันจะดึงผนังลงมาพอมันดึงผนังลงมาเนี่ย ฝั่งนี้มันจะแตก ฝั่งที่ริมเนี่ยนะครับมันแตกวันนี้เคสนั้นน่ะก็เลยต้องไปซ่อมผนังใช้เขาเลยนะ
นะฮะครับ
นี่ระวังนะ
ครับ
ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ อะไรรับน้ำออกมาจากห้องน้ำ ในแปลนเนี่ยตรงนี้นะครับนี่โถส้วมเนาะเนี่ยดูงานระบบตรงนี้นะครับ มันวิ่งมาจากนี้นะแล้วมานี้มันจะออกมาตรงนี้นะครับเนี่ยออกมาตรงเนี้ยนะพอออกตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็ย้อนออกไปทางนู้นใหม่
อืม
อันเนี้ย สำคัญนะถ้าเกิดเราไปเทปิดหมดเนี่ย <laughs> คือวันดีคืนดีถ้ามันหักแถวๆนี้นะครับไอ้ช่วงที่มันออกมาจากตัวบ้านเนี่ยแล้วมันหักตรงเนี้ย มีโอกาสนะ อันนี้ระวังนะก็พี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปซ่อมบำรุงมันยังไงนะถ้าเกิดว่าโครงสร้างเราแข็ง พื้นที่เราจะทำเนี่ยมันต่อด้วยไมโครพายอย่างเงี้ยนะครับมันจะแข็งมันจะไม่ทรุดแล้ว แต่ว่าถังบำบัดนี่นะครับถังเซปติกเนี่ย มันตอกอยู่กับ เสาเข็มสั้นส่วนใหญ่นะ คือเขาจะรองก้นหลุมไว้ประมาณเข็มต้น2ต้นอย่างนี้นะครับ แต่การที่มันเข็มต้น2ต้นที่มันรองอยู่เนี่ย มันอยู่กับดินอ่อนไงมันอยู่กับดินเหนียวบ้านเราอยู่รามอินทราเนาะ มันเป็นดินอ่อนมันเป็นดินกรุงเทพเงี้ยไอ้พวกเนี้ยพออยู่ไปนานๆเข้ามันจะเกิดการรีดน้ำมันก็ทรุดของมันโดยธรรมชาติแหละ อย่างบ้านพี่เนี่ยอยู่มา ปีนี้5 5 4นี่ก็10 กว่า 10 ปีนะ11 ปีนะ
ครับ
ตอนนี้คืบหนึ่งอ่ะ มันโผล่ขึ้นมาแต่ว่าปากบ่อมันเนี่ยนะมันยังตั้งอยู่นะครับ
อืม
มันยังตั้งอยู่มันตั้งอยู่ยังไงมันคือดินมันทรุดไปแล้วแล้วปากบ่อมันยังอยู่แต่ว่ามันทรุดไหมมันทรุดไปพร้อมๆกันแหละแต่ว่า ตรงที่เป็นถังน้ำเนี่ยมันทรุดน้อยกว่าแล้วตอนนี้นะท่อระบายน้ำที่ห้องน้ำหักแล้ว ท่อระบายน้ำที่ซิงค์อ่างล้างจานหักแล้วพี่ซ่อมไป2ที่แล้วนะ ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นมีตังค์แล้วทำไปหมดนี่นะพี่ไม่รู้จะซ่อมท่อระบายน้ำของซิงค์ล้างจานกับห้องน้ำยังไงเลยนะนั้นก็จะกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่ากรณีอย่างนี้นะต้องไปสมมุติว่าเทไปแล้วนะพี่จะต้องไปเจาะผนังข้างออก แล้วก็หาที่ลงให้มัน
อืม
อันนี้ระวังนะอันนี้ระวังนะ
ครับ
คือต้องเตรียมแผนต้องปรึกษากันดีๆเลยนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันหักอะไรเงี้ยพอมันอยู่ใต้ดินเนี่ย มันปิดไปแล้วนี่นะครับโอ้โห
ครับ
ยุ่งเลยเพราะบ้านของเรามันดินกรุงเทพไงมันไม่เหมือนต่างจังหวัดที่มันแบบ
อ่ะ
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละมันแข็ง
แบบ
ไปต่อนะครับอันนี้คือด้านหลังบ้านเนาะก็จะเห็นว่าเรามีถังน้ำตรงนี้นะครับ อันเนี้ยพี่เคยบอกเราไปทีแล้วเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยพี่จะพูดทำนองว่าเขาอาจจะเตรียมเข็มข้างล่างอันนี้ไว้อะนะครับมันจะอาจจะเป็นว่าพอ
ครับ
ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันแข็งใช่ไหมมันก็จะแบบแถวๆเนี้ยมันพอฝนตกปุ๊บมันจะเป็นแอ่งแถวๆเนี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พอเป็นอย่างนี้อาจหรือบางทีอาจจะเท slope ออกมาฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้เป็นดินนั่นอยู่
อืม
ถ้าเขาเทมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดตรงนี้มันเขาคงตอกเข็มรองข้างล่างแหละ อาจจะเป็นเข็มสั้นนะครับ
อ่า
งั้น การหักของมันเนี่ยมันอาจจะหัก ไม่เยอะนะครับเพราะตรงนี้ก็เป็นถังไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยหักหรอกมันจะไม่ค่อยหักหรอกนะงั้น
อ่า ครับ
มันอาจจะปรับน้ำเทมาแถวๆนี้นะครับ งั้นตอนนี้ก็ น่าเป็นห่วงคือก็อาจจะตรงนี้แหละเมื่อไหร่ที่มันมีน้ำมาเต็มทั้งหมดนะครับ
อ่า
ตรงนี้แหละ ก็ให้ concern เอาไว้นะครับส่วนตรงนี้อาที่พี่บอกไปแล้วนะพอเราเทพื้นนะครับก็อาจจะต้องกั้นโฟมเอาไว้ อย่าให้มันมาติดทีเดียวเวลามันหลุดเวลามันทรุดหรือมันจะหลุดไอ้ของเราถ้าเกิดต่อเข็มไปแล้วมันจะไม่ทรุดแต่ผนังมันจะทรุด ผนังมันจะทรุด
อืมอืม
ผนังไอ้ไม่ใช่ผนังไอ้กำแพงเนี่ยมันจะทรุดอยู่แล้ว
กำแพงรั้วครับใช่ครับ
กำแพงรั้วมันต้องทรุดอยู่แล้วนะฮะ
โครงการเขาลงให้ประมาณ8
งั้น
เมตรนะครับ
8 เมตรเข็ม I18 เหรอหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม 8 เมตรเหรออ๋อ
หกเหลี่ยม8 เมตร เปล่าครับหกเหลี่ยม ครับ
งั้นตรงเนี้ยมันก็จะแยกเป็นธรรมชาตินะ
อ่าฮะ
มีอีกกรณีหนึ่ง บ้านของรุ่นพี่ของพี่นะ เขาไปทำ ต่อหลังคาหลังบ้านนี่แหละนะ ทีนี้ต่อหลังคาหลังบ้านเนี่ยมันก็จะทำไงก็เอาง่ายๆเอาถูกๆต่อกับตัวบ้านมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปต่อกับ
ครับ
รั้วอย่างเงี้ย
ครับ
สามบ้านต่อมาหมดเลย นะ สามบ้านต่อมาหมดเลย
อ่า
บ้านนี้สมมติบ้านนี้ไม่ได้ต่อ กลายเป็นว่าแถวๆนี้นะครับไอ้รั้วตรงเนี้ยมันหักอยู่แล้วมันต้องหักอยู่แล้ว
อ่า
กลายเป็นว่ามันก็หักลงไปฝั่งนี้เลยไอ้ตรงเนี้ยลงไปต่ำสุด
อืม
เป็นแอ่งลงไปอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
พอตอนนี้ทำไง กลายว่าไอ้สองบ้านนี้นะครับบ้านนี้กับบ้านหนึ่งกับบ้านสองนะ
ครับ
ตัวเนี้ยเสียหายหนักสุด เขาก็ ต่างคนต่างเอาหลังคาเข้าไปดึงกับรั้วไงไอ้นี่ก็ดึงไอ้นี่ก็ดึงมันก็ดึงก็ว่าพอมันทรุดลงปุ๊บ
อ่า
ไอ้หลังคาเนี่ยมันเหล็กมันเท่าเดิมความยาวเท่าเดิมความยาว L เท่าเดิมกลายเป็นว่าพอมันตกลงไปนะ
อ่า ครับ
มันจะโน้มเข้าข้างใน
กระชาก
มันโน้มเข้าข้างในมันโน้มเข้าข้างในหมดเลยมันจะล้มเข้ามากลายเป็นว่าตอนนี้เขาต้องไปทำเอาเหล็กบีมเอาอะไรเอาเหล็กสักอย่างอ่ะเอาไปค้ำข้างในตรงเนี้ย
อ่า
ซึ่ง
อ่าฮะ
ผมก็บอกเฮ้ยมันพี่มันไม่มีประโยชน์หรอก นอกจากพี่ต้องไปเอาหลังคาออก ทุกวันนี้ที่มันลงไปเพราะว่าเข็มมันไม่พอมันเป็นเข็มสั้นอยู่แล้วรั้วพวกนี้นะ
อ่าฮะ
แล้วพอมัน นานวันไปมันก็ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยอยู่ดี
ครับ
สุดท้ายสักวันหนึ่งมันก็ต้องล้มถ้าพี่ไม่เอาหลังคาออก
อ่าฮะ
พี่ก็ต้องเอาหลังคาออกพอรื้อหลังคาออกพี่ก็ต้อง ทำใหม่หมดทั้งหมดทีเนี้ย งั้นกลายเป็นว่า ตอนทำทีแรกอ่ะคือด้วยความ งบประมาณมีเท่านี้หรือว่า
อ่าฮะ
การราคาค่าก่อสร้างมีเท่านี้ก็ไม่ได้คิดว่า ว่ามันจะเสียหายขนาดนี้ไง
อืม
แล้วพอทำไปปุ๊บก็อย่างที่เห็นว่ามันก็ต้องโหงานซ่อมเนี่ยแทนที่จะซ่อมหลังคาอย่างเดียวไม่ใช่แล้วมันต้องซ่อมรั้วแล้วทีเนี้ย
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ แต่อันนี้ของโครงการเขาก็ไม่อนุญาตให้ไป
เกาะกับรั้ว
เกาะกับรั้วใช่ครับ
โอเคงั้นก็ดีแล้วคือไอ้โหจะบอกว่าการมาอยู่บ้านจัดสรรหรือโครงการนี้นะ
ครับ
แม่งเขียนไว้หมดแหละห้ามต่อหลังคาห้ามเปลี่ยนสีห้ามอะไรโอ้โหพี่มาอยู่ใหม่ๆนะ
<laughs> ครับ
มีรถเทรลเลอร์หัวลากอะมาจอดหน้าบ้านพี่อะ
โอ้โห
นานวันอีก พออยู่ไปสักพักหนึ่งมีโรงงานน้ำแข็งเว้ย
อ่าฮะ อืมอันนี้หลังตั้งนิติแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> มีโรงงาน ใช่ใช่
<chuckles> ครับ
มีโรงงานน้ำแข็งเว้ย แล้วก็แบบเขาห้ามทำร้านอาหารทำอะไรเอามันก็มีอ่ะ
อืม
โอ้ย
อ่า
ในโครงในทาวน์เฮาส์ในพวกทาวน์เฮาส์ยิ่งอยู่คนมากๆยิ่งมี
อ่า ยิ่งมีอ่า
ตามสี่แยกเดี๋ยวมาตั้งกันหมดแหละเขาคือต่างคนต่างเอ้ย
อ่า
ก็ไงก็ต้องขายอ่ะมันไม่มีเงินครอบครัวอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่างมาต่างมี
อ่าเพราะมัน อืม อ่า มีเหตุผล
เหตุผลนะ พอมีนิติก็โหวตกันเอาเสร็จสุดท้ายแล้วก็ยอมให้มีการ
อือฮึ อ่าฮะ
ว่า <laughs> โอเคอ่ะอันนี้พี่ก็เลยว่า สมมุติว่าถ้าเราจะทำแบบตอกเสาเข็มนะ เดี๋ยวพี่เตรียมไว้แล้วที่ว่าเราบอกว่า จะทำเป็นฐานแผ่อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่เตรียมเหตุผลเอาไว้ว่าถ้าจะทำมันจะต้องทำอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้ ก็ลองไปจัดให้ดูว่าเข็มมันจะมีสักประมาณ10ต้นนะครับ แต่อันเนี้ย พี่ลองกะไม่ถูกนะถ้าสมมุติว่ามันสุดอยู่แค่นี้
ครับ
มันก็จะหายไป2ต้นนี้
ครับ ครับ
งั้นพอเราจะย้ายถังน้ำมาฝั่งนี้นะครับก็เลยว่าเอ้ยถ้ามันย้ายถังน้ำมามันก็ควรจะต้อง มีเข็มที่มุมอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
งั้น ตรงนี้ข้างหลังก็จะตอกอยู่6ต้น8ต้นนะครับแต่ว่าเรามีเอียงมาฝั่งนี้ด้วยมันก็เลยต้องมี2ต้นนี้มา หรือว่า เป็นไปได้มันอาจจะ ลดลงได้อีกนะครับถ้าเกิดลดลงได้อีกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้2อันนี้ก็เถิบมายาวๆนะ อันนี้มัน5ตีซะ ตรงนี้มันก็ค่อนข้างยาวนะ คานประมาณ5เมตรตรงนี้นะครับดูมันค่อนข้างยาวนะเห็นไหมแล้วเราก็ต้องมา2ต้นนี้
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มา2ต้นนี้แต่ว่ากรณีนี้คือคานมันต้องวิ่งอย่างนี้
อืม
พอคานวิ่งนี้ปุ๊บ ไอ้นี้อาจจะต้องวิ่งเข้าไปพาดตรงนี้นะแล้วตรงนี้มันถึงจะวางถังน้ำได้
ครับ
โอเคทีนี้ตอนนี้มัน2เมตร20อยู่นะครับ
ครับ
แล้วตอนที่เราจะตั้งเสาเอาคานก่อนคานฝั่งนี้พอดีพี่ใส่ powerpoint มาเลยสับข้างมา อันนี้คานก็ แต่เดี๋ยวพอไปดูในโมเดลนะพี่ทำโมเดลไว้ให้ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับแต่ตรงนี้มันจะไม่มีนะเพราะตรงนี้เดี๋ยวมันจะเหลือ ไม่ถึง2เมตร20
อืม
พี่ที่พี่เตรียมไว้ให้นะถ้าเกิดว่าเหลือประมาณ ถ้าเกิด2เมตร20ถ้าเกิดเราชิดตัวบ้านเลยชิดฝั่งกำแพงเลยมันก็เป็นไปได้ที่จะเอาสองคานสองตัวนี้ออกนะครับ
ครับ
แล้วก็ อันนี้มาดูเป็น เสาหลังคาเนาะ
ครับ
เสาหลังคาก็จะประมาณนี้1 2 3ไม่ใช่4ต้นที่ไหน1 2 3 4 5 6 7 7 8 9ออก9นี่เลข9นะครับ9ต้น นะครับ ไอ้ถ้าเกิดระวางคานก็พี่ก็คิดมาให้ดูว่าเราจะวางไงนะตรงเนี้ย มันมีท่ออยู่นะครับ ตอนระวางคานเราก็ต้องอาจจะต้องกระเถิบ หลังขอบคานอยู่แถวนี้นะเพื่อให้ตรงเนี้ยเราเป็นพื้นเข้าไปชนกับตัวบ้าน
อืม
นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเห็นไหมเรามีแกลบอยู่นิดนึงนะครับ เรามีแกลบอยู่นิดนึงงั้น อาจจะ ระดับคานเนี่ยระดับคานระดับหลังพื้นจะอยู่ที่ขอบประตูนี้พอดี งั้นหมายความว่า เรายังมีที่อยู่แถวๆเนี้ย ที่จะทำให้เป็น ระดับคานนะ ที่จะเป็นความลึกคานกับพื้นนะครับคานเราอาจจะสัก30เซน รวมพื้นด้วยนะพื้นก็สักประมาณ10เซนงั้นเราจะ
ครับ
มีท้องคาน อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าฮะ
ตรงนี้คือ30เซนนะ งั้นตรงนี้คือ10เซนงั้นท้องคานจาก ท้องคานถึงท้องพื้นเนี่ยก็คือ20เซน
ครับ
ว่ามันก็ไม่เยอะนะ
อ่าฮะ
หมายว่าเรารื้อพื้นนี่ออกเนี่ยพื้นนี่มัน10เซนแล้วดีไม่ดีท้องคานเราเนี่ยเราอาจจะ
ครับ
พอดีกับท้องพื้นเดิม
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ได้
ครับ
อะไรก็ประมาณนี้นะ งั้นตรงนี้ก็คือว่าสำคัญคือเราก็ทำคานให้มันออกมาข้างนอกแล้วก็ ยื่นพื้นออกไปนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือแบบแปลนหลังคานะ อะไรก็จะทั่วๆไปแหละประมาณนี้นะ
ครับ
อันนี้ก็คือ ที่จอดรถแหละถ้าเกิดเราสมมติเราจะต่อ หลังคาเนาะนะ
ครับ
ก็แนะนำว่าอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้มันเป็นแนวท่ออยู่เห็นไหมถ้าเส้นดำนี่เนาะ เป็นแนวท่อมาสองฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ต่อเข็ม4ต้นเลยแล้วก็ทำคานยืดออกมานะครับไอ้ตรงนี้มันเป็นแนวหลังคาเดิมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแนว
อาจจะ
แนวคล้ายๆคอนกรีต
ที่ให้ต่อ
ใช่ครับ
ต
เป็นพื้นชั้นสอง
ัวจากชั้น 2ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ ถ้าเราพี่ถ้าเราจะอยากจะตอกเข็มนะครับ หรือว่าบ้านส่วน บางบ้านบ้านข้างๆพี่ก็ไม่ได้ตอกเข็มไม่ใช่ตอกเข็มคือตอกเข็มสั้น นะตอกเข็มสั้นก็คือเขาก็ยอมให้ทรุดตามระดับถนนไปนะครับแต่ว่าสมมุติว่าเราไม่อยากให้ทรุดเลย
ครับ
มันอาจจะลงไปสัก20-30 เซน ก็ค่อยๆปรับมันขึ้นมาหรือว่าบางทีอาจจะปีนขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าเราจะต่อเข็มไมโครพายก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ4ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แถวๆนี้แล้วก็ ทำเสา อาจจะอยู่ แถวๆเนี้ยมันก็จะเบียดเข้ามาหน่อยอาจจะไม่เบียดเข้ามาหน่อยเพราะจริงๆมันก็เบียดนะถ้าเราทำหลังคานะ แล้วก็
ใช่
เพราะแถวนี้มันมีอะไรวะไอ้ ท่อระบายน้ำถูกไหมมันต้องมี 60 เซนน่ะ
ก็ประมาณนั้นใช่ครับ อ่า
แถวเนี้ย ต้องมี60เซน ครับงั้นถ้าเกิดจะทำแนวนี้นะ สมมุติเราตอกไมโครพายเข้าไปใช่ป่ะแต่ว่า อาจจะทำระแนงเข้าไปเกาะกับตัวบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ <laughs> แต่ว่า
ครับอืมครับอยาก
ทำได้ไหมมันก็ทำได้สมมุติว่ามันเบาๆจริงๆอะนะ มันก็เบาอะมันจริงๆมันก็เบานะแต่ว่าไอ้การที่ว่ารถมันขึ้นขึ้นลงๆเนี่ยครับมันเขย่า
อ่า อืม ครับ
มันเขย่าบางทีมันอาจจะ ไปดึงตัวบ้านนะให้มันแตกออกมาอะไรเงี้ยมันก็มีเป็นไปได้นะครับเพราะพวกนี้มันเป็น
ครับ
impact load อยู่แล้วเราปีนขึ้นปีนลงเงี้ยนะครับ
อ่า
อันนี้ก็ลองไปดูสำรวจหน้างานกันชัดเจนกันอีกทีนะ
ครับ
ก็ล่าสุดเห็นไหมว่าเขาเป็นทาวน์โฮมเนาะแล้วก็ต่อระเบียงชั้น2ขึ้นไปอ่ะแล้วมันก็พลิกลงมา เออเออประมาณเคสนี้เลย แต่ว่าอันนั้นคือข้างบนเนี่ยเขาต่อเข็มข้างหน้าเนาะแล้วก็ทำเป็นชั้น2ทำเป็นระเบียงขึ้นไปรับชั้น2นะครับเคสนั้นน่ะคือว่าเหมือนกับมันหลุดออกจากตัวบ้านแล้วข้างบนเนี่ยมันเทคอนกรีตด้วยไงยิ่งหนักไปใหญ่เลยทีนี้พอนานวันเข้าปุ๊บ พุกมันขาดหรือว่าไอ้ ตัวลิ่มตัวอะไรที่มันอยู่เกาะกับตัวบ้านเนี่ยมันขาดลงมานะมันก็เลยพลิกลงมาดีไม่ น้องเขาไม่เสียชีวิตนะ ต้องระวังนะครับ